เสน่ห์บ้านสวนสวัสดีค่ะ วันนี้หน่อยก็จะพาเข้าสวนต้นนางแลวนะคะ หลังจากที่ฝนตกมาเป็นเวลาหลายวันนะคะทำให้น้ำท่วมขังที่สวนเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าบริเวณนี้เป็นที่ลุ่มนะคะ น้ำจะไหลมาท่วมตรงนี้ตลอดเลยทุกปีนะ ต้นนางแลวที่ปลูกไว้นะคะ ส่วนใหญ่จะปลูกไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ค่ะ จะเป็นต้นมะขามหวานนะคะ โซนนี้ก็ปลูกไว้ได้ประมาณหนึ่งปีนะคะ หนึ่งปีเนี่ยต้นของเขาก็จะแตกกอได้ประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นช่วงที่ฤดูออกดอกของเขา เขาก็จะสามารถให้ดอกเราได้แล้วนะคะ โซนนี้ก็โดนน้ำขังเหมือนกันค่ะ แต่น้องสู้ชีวิตมากนะคะ ช่วงนี้ก็จะไม่มีการแตกเอ่อกอออกมานะคะ ไม่มีการแตกใบอ่อนด้วย เพราะว่าโดนน้ำไปก็ค่อนข้างที่จะเหี่ยวเหี่ยว แต่ถ้าน้ำแห้งไปนะคะ เขาก็สามารถที่จะฟื้นตัวกลับมาสวยเหมือนเดิมได้ค่ะ ต้นนางแลวเนี่ยเป็นไม้ที่ถึกทนมากๆเลยนะ วิธีการปลูกก็ง่ายๆนะคะ การดูแลก็ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่นะคะ ใครที่อยากจะทดลองปลูกนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาหาหน่อยได้ที่เพจเสน่ห์บ้านสวนได้เลยนะคะ หน่อยยินดีให้คำปรึกษาฟรีๆไปเลยจ้า นางแลวดอกไม้ป่ากินได้